บริเวณสะพานขาวบ้านโคกมะกอกตำบลบุงขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับดู
น้ำมันมาแต่
มวลน้ำนะครับ
มันมาแต่ของใหญ่นู่นน่ะ
ตามมายืนตรงนี้ดีกว่าครับผม ครับสะพานขาวนะครับบ้านโคกมะกอกนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์คุณตาดีกว่าครับชื่อตาอะไรครับ
ประเวทบัตรตรงนั้น
ตาเวทบัตรสูงเนินนามสกุลคุณเนาะ
นั่น
นามสกุลเดี๋ยวก็นายกไหม
นายกเราพี่น้องกันเนี่ย
พี่น้องกันเนี่ย
เรียก พี่น้องกัน
นายก ไปแล้วเนาะนายกไปก่อนเราแล้วเนาะ
ไปแล้ว
ไปแต่หนุ่มน้อยเลยเป็นน้ำสายนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มันมาแต่ บ้านหัน
บันหันสีคิ้ว
สีคิ้ว
แล้วก็เสมานี่ก็มานี่หมดเลย
มานี่มาเบิดเลย
แต่เป็นไงครับเมื่อวานนี้เขาว่าน้ำเยอะมากเลยนะครับ
กระน้ำเยอะนี่มันยุบเนี่ยยุบนิดหนึ่งเนี่ย
มันท่วมไร่สวนเราไหม
ท่วม
ท่วมหมดเลยเนาะ พืชพันธุ์ทางการเกษตรนี่ก็เต็มเลยเนาะ
ใช่
อ๋อนี่มวลน้ำนี่ก็เยอะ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 พอๆกับปี53ไหม
ไม่ปั่นดอกมันเยอะนั่น
แต่ก็ถือว่าเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากกว่าทุกปี
ปี มันก็แรงมันแรง2
ตอน
ปีแล้วเนาะ
อ๋อนี่มากเนาะ
นี่มันน้ำมันมาแต่ ของเหยียดน้ำนั่นน่ะ
ลำตะคองด้วย
ลำคลองด้วยนะ
อ๋อเขาปล่อยมาจากกุหินด้วยมา
มาไม่ใช่มันมาเป็นคลองดิ
อ๋อคลองมา
คลองมา
อ๋อมันมาทางนี้เนาะ
นั่นแหละ
แต่ของเราจะรับเต็มๆก็ บรรหันสีคิ้วเสมา
นั่นแหละ
นี่ก็มารวมกันโนนค่าเนาะ
รวมกัน
พี่น้องโนนค่าก็เตรียมมือรับมือไว้เนาะ พอเราผ่านไปแล้วเนาะ
ใช่
ทั้งรวมที่สุดก็โคงยางกุจิก็ละเต็มๆแล้วผมว่า มันกี่ปีแล้วน้ำไม่ไหลวันนี้
โอ้มันก็
10 ปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว10 ปีนี่แล้ว มันก็แรงนี่แหละ
พอเห็น 2-3 เดือนกันสูบน้ำใส่นาใส่อะไรกันอยู่
ใช่
พออีกเดือนหนึ่งน้ำมากจอย เขาไม่ปล่อยน้ำให้เราทำนาด้วยเนาะ
ใช่
ทีนี้มันก็มากโพดเนาะ
มาครับผม
ทำนากี่ไร่ครับ
โอ้20 กว่าไร่
ได้กินสักหน่อยไหม
โอ้ยมันดีได้กินไหมนะมันถ่วมท้องอ่ะ
โอ้ยท้องแตกหมดแล้วเนาะ
ท้องแตกหมดเลยเหรอ
ถ้ายังไม่ท้องนี่พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
มองเห็นไกลๆนะวัดโคกมะกอกนะครับก็ อยู่กับพี่กับน้องนะครับ
นี่น้ำสายโคกมันก็ลง
อ๋อมารวมนี่เหมือนกัน
มันมีไปเลย
แต่ดีเราไม่เจอลำตะคองเหมือนในบุงขี้เหล็กเนาะบุงขี้เหล็กเจอลำตะคองด้วย
นี่ก็บุงชิ้นเล็กกัน
เนาะครับ
นี่
แต่ทั้งหมดทั้งมวล
น้ำทั้งนี้มันมากหลายมันก็มันไหลเข้ามามากดิมันทื่อกันนะ
ก็ครับ อ๋อมัน
มันอยู่กันนะมันอยู่กันนะมันดันกันนะ
ดันกัน
นั่นน่ะ
อ๋อทางนู้นไม่มาแล้วเพราะว่าทางนี้มันดันออก
มานิดเดียว
มานิดเดียว
มา นั่นแหละ
แต่เราก็รับเต็มจากตำบลเสมาจากบ้านหันสีคิ้ว
มันเคยมา ใช่
ครับผมขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ก็อยู่ที่สะพานขาว โคกมะกอกนะครับ ตำบลบุงขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูมวลน้ำนะครับที่ไหลนะครับ